วันนี้พวกเราจะมาสอนวิธีการหลอยหลังกันง่ายๆเลยครับผม แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในคลิปสอนนะครับ เราต้องอธิบายก่อนนะครับว่าการหลอยหลังคืออะไรนะครับผม โอเค ไปชม หลอยหลัง หลอยหลังมีลอลิงสองตัว จะแยกออกมาเป็นลอลอ ลอลอ แยกออกมาจะกลายเป็นลอเล่น ลอเล่นคือการแกล้งกัน เมื่อพูดถึงแกล้งคิดถึงใคร คิดถึง My Mate Nate My Mate Nate เกิดที่สหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้น เข้าไปดูในคลิปเถอะไอ้ มัวแต่ฟังกูบ่นอยู่ได้นะฮะ ตัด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  โอเคครับ ตอนนี้เราจะให้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการลอยหลัง มาสอนในหน้าที่นี้เลยนะครับ ขอเชิญครับ เราต้องย่องย่องไปทีละนิดติดติด นะครับ ผมยังไม่รู้นะครับว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะ ขั้นที่หนึ่ง คือการหาศัตรูให้เจอ การหาศัตรูให้เจอนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก เพราะถ้าเกิดหาศัตรูไม่เจอเราก็จะลอยหลังไม่ได้ ไม่บอกกูไม่รู้นะเนี่ย <laughs> อืมเราก็ต้องค่อยๆย่องไป ย่องเบา ขั้นที่สอง การย่องเบา การย่องเบานี่เป็นปัจจัยสำคัญมากสำหรับการลอยหลัง เพราะถ้าเกิดย่องไม่เบา เขาก็ได้ยิน <coughs> โอ้ยไอเลย <coughs> ชิบหาย เราก็เริ่มแนบเนียน แล้วใช่ป่าวะ ข้อที่สาม ความแนบเนียน เพราะถ้าเราไม่เนียน เราจะเป็นแบบนี้ เดินไปแบบไม่มีอะไร ไม่เนียน
ไม่เนียน
และตอนนั้นผมก็นึกขึ้นได้ว่า ผมจะไม่หลบหลบหลบซ่อนซ่อนผมจะวิ่งไป วิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เฮ้ยเฮียกูเจอแล้ว <laughs> วิ่งเข้าหามาเฉยเลย โอ้ยเฮียนี่มันคลิปบ้าเลยนะจบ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 
It was at this moment that he knew. He fucked up.